กลัวอะไรวะ ก็อย่างนี้แหละผู้หญิงออสซี่อะโหดสุดๆ ไม่ชอบเห็นผู้ชายมีความสุขหรือไงก็ไม่รู้อะ
นายนี่กล่าวหาเมียฉันเกินไปแล้วนะ
ไม่ได้กล่าวหา แต่เป็นแบบนี้จริงๆนะผู้หญิงออสซี่อะ พอแต่งงานปุ๊บ ก็ตัดเพื่อนปั๊บ เกาะติดแจอยู่กับแต่ผัว แถมนะ ยังไม่ยอมให้ผัวไปไหนไปไหนอีกต่างหาก แย่ว่ะ แย่ยิ่งกว่าฝันร้ายอีกอะ
ฉันก็มากับนายแล้วเนี่ย นายยังจะบ่นอะไรอีก Come on man, let's go.
เดี๋ยว ชอบหาว่าเมียใจแคบใช่ไหมนี่เธอจะไปเที่ยวกับเพื่อนฉันไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่เธอต้องดูแลลูกด้วยเฮ้ย
โอเค
แล้วเธอเนี่ย หลอกกินไข่แดงฉันยังไม่หนำใจ ยังจะมาพาผัวฉันออกไปเที่ยวอีก ขอตบทีเถอะ
Rose!
อย่ายุ่ง
You man.
Coffee จะที่รัก
นี่ดูนั่นสิคะ เมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราบ้างนะคะที่รัก
เออ
เราคงต้องเตรียมงานกันหลายวันเลยนะคะ ลินดากะว่าจะจัดงานแบบยิ่งใหญ่ เต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่ สวมแหวนแล้วก็จูบกันต่อหน้าพระ มิกว่าไงคะ
ผมจะกลับเมืองไทยครับ
จริงเหรอคะ นิกจะพาลินดาไปเที่ยวบ้านเกิดของนิกเหรอคะ ไปสิคะ ลินดาอยากไป เนี่ยรู้ไหมลินดาอุตส่าห์ฝึกเรียนภาษาไทยอ่ะจนลินดาพูดคล่องแล้วนะคะ ลินดากะว่าจะเตรียมไปอยู่เมืองไทยกับนิกอะค่ะ ดีจังเลยไปเมื่อไหร่คะ
ผมจะไปคนเดียวครับ
ทำไมล่ะคะ แล้วลินดาล่ะคะ
ลินดาก็ กลับบ้านไปสิครับ ลินดาก็มีบ้านไม่ใช่เหรอครับ
พูดงี้หมายความว่ายังไงอะคะ แล้วที่เราอยู่กันมาตั้งหลายเดือนล่ะคะ ทำไมอะ
คือ
นิกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ นิกต้องแต่งงานนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะลินดาจะฆ่าตัวตาย
ไม่ครับ ผมแต่งงานกับลินดาไม่ได้ ผมยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตกับใครทั้งนั้นน่ะ ผมยังอยู่ในวัยที่จะต้องแสวงหาครับ ผมจะกลับเมืองไทย
แสวงหาคืออะไร ลินดาไม่เข้าใจ ลินดาไม่ยอมอ่ะ คนเลว คนชั่ว เอาลินดามามั่วอยู่ได้ตั้งนานอ่ะ อยู่มันเลวรู้ไหม
ผู้หญิง
Spring into action here through the left-hander. Come on, round curve. This is the battle. Catch the World Superbike Championship highlights on ESPN.
นี่เดี๋ยวดูแลลูกฉันให้ดีๆนะ ฝึกไว้เพราะเมื่อผู้ชายแต่งงานแล้วต้องอยู่กับบ้านช่วยเมียดูลูก
เอ้ย
อือฮึ
ขอบใจมากนะ ดิฉันกับโรสเนี่ยจะไปข้างนอกกันไปทำธุระกัน3 ชั่วโมง
ฮะ
แค่นี้ยังน้อยไปนะ บายบาย
เด
เจน เจน เจนครับ เจน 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 เจนครับ เจน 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 เจน
ฮะ โอ้ยอ่ะไฟไหม้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่สันจะมาบอกเจนว่าพี่นิกกำลังจะกลับจากออสเตรเลียแล้วแต่เขาต้องช่วยสันได้แน่ๆเลย
ช่วยอะไรเหรอ
เอ้ยนี่ไงรูปของพี่นิกนี่พี่นิกของสัน
ไหน เนี่ยเหรอ นี่สัน ต่อให้สันเอาเทวดามาพูดนะ เจนก็ไม่วันรักสันหรอก
ทำไมอะเจน นี่สันเร็วตรงไหนเหรอ
ไม่ใช่ สันน่ะเป็นคนดี แล้วก็คนดีมากเลย เพียงแต่ว่าเจนไม่ได้รักสันน่ะ
นี่ เจนมีใครจีบอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
อ่ะถ้างั้นสันก็ยังมีความหวังนะสินี่สันจะทำตัวเป็นคนดีนะจะได้เอาชนะใจเจนได้ไง
อ่ะ
สันกลับแล้ว
อืม
ฮะ อุ้ยเจนเก็บไว้เถอะดูบ่อยๆนะเผื่อปุบปับเข้ามาจะได้จำได้ไงรู้ไหมผู้ชายคนนี้คือคนที่สันนับถือนะ แล้วเขาก็เป็นคนเดียวที่เป็นความหวังของสันไปละ
นี่เมื่อวานน้องไปกับเขาอ่ะเขาพูดถึงพี่บ้างหรือเปล่าให้ยายเจน
เปล่าค่ะ
โอ้ยทำไมล่ะ นี่แสดงว่าเธอไม่ได้พูดเชียร์ให้พี่เลยใช่ไหมฮะเธอกะจะกักเอาไว้เองนี่ไง
นี่พี่เพิ่งรู้จักเขาแป๊บเดียวนี่อย่าให้มันออกนอกหน้านักได้ไหมขอร้อง
เธอกีดกันพี่หรือเปล่าเนี่ยฮะถามจริง
อุ้ยประสาทแล้ว
ๆนี่เจน ถ้าเธอไม่ได้กีดกันพี่นะ เธอต้องพาพี่ไปหาเขาที่บ้าน เอาแบบว่าพี่ไปเที่ยวบ้านเธอแล้วเลยไปบ้านเขาอ่ะ เฮ้ยก็บ้านเธอกับเขาอยู่ใกล้กันนี่
อะไรนะ แม่คะ
อืม อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูดวงอ่ะเจนไปหาขนมมาเลี้ยงเพื่อนสิจ้าลูก
ค่ะ มานี่มาพี่จอมตื้อมา
แน่แน่ลูกดิทำไมไปเรียกเพื่อนอย่างนั้นล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย นั่นบ้านเขาเหรอเจน
อ๋อใช่ค่ะ
แสดงว่ารวยมากเลยนะเนี่ยบ้านหลังใหญ่มากแล้วขับรถก็แพงลิบเลยอ่ะ สเปคพี่เลย สมกับพี่ที่สุดเลยนะเจน ว่าแต่ว่า พี่จะเจอเขาได้ยังไงนะ
ไอ้เจน สวัสดีครับ อุ้ยมีอะไรกินด้วยกินด้วยนะ
น่ะ
อุ้ยกินด้วยกินด้วยนะ
จำดวงได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
เออ จำได้ครับ
นึกแล้วล่ะค่ะว่าต้องจำได้ใครๆนะคะทุกคนเลยค่ะที่เห็นดวงแล้วเนี่ยพอมาเจอดวงอีกก็ต้องจำดวงได้ขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ บ้านคุณสัญญาน่าอยู่จังเลยนะคะ บ้านใหญ่เหมือนบ้านดวงเลยค่ะบ้านดวงก็ใหญ่แบบนี้แหละค่ะมีรถทั้งหมดนะคะ8คันค่ะแล้วคุณพ่อของดวงนะคะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการอยู่ค่ะส่วนคุณแม่ก็กำลังจะได้ขึ้นเป็นคุณหญิงค่ะ
เจนพายายโคศกนั้นมาทำไมอ่ะ
อ้าวก็พามาหาสันไงนี่พี่ดวงอ่ะเขาชอบสันนะแล้วสันกับพี่ดวงก็ดูเหมาะสมกันดี
นี่เจนมีอาชีพพิเศษเป็นแม่สื่อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็เป็นให้พี่ดวงคนเดียวเนี่ยแหละทำไมอ่ะพี่ดวงก็ชอบสันสันก็ชอบเขากลับหน่อยสิ
ใครขืนไม่ชอบยายนั่นนะไม่สติบ้องก็สมองบวมอ่ะแล้วใครขืนได้ยายนั่นเป็นแฟนนะรูหูจะต้องบานเพราะเธอเอาแต่โอ้อวดสรรพคุณตัวเองทั้งวี่ทั้งวันอ่ะเจนทำแบบนี้สันไม่ชอบนะ
ก็แล้วทำไมต้องไม่ชอบอุตส่าห์หาคนดีๆมาให้อ่ะ
คนดีๆเหรอ เอาไว้ข้างหน้าก่อนเถอะเจนนี่เจนสันจะบอกให้นะ ถ้าเจนไม่รักสันเจนอยู่เฉยๆก็ได้สันไม่ว่าแต่ไม่ใช่ที่เอาใครต่อใครคนนู้นคนนี้มาใส่เข่งถวายให้สันเพื่อให้สันพ้นชีวิตเจนอ่ะ
นี่เจนไม่ได้เที่ยวเอาใครต่อใครมาถวายให้สันนะพี่ดวงอะเขามาของเขาเอง
เจนก็ปฏิเสธเขาได้นี่
ก็ได้ เจนขอโทษนะที่ทำให้สันต้องรำคาญอะ
เอ้าเดี๋ยวที่เจน
นี่ไม่ต้องมาพูดแล้วเจนนะอุตส่าห์หาคนดีๆฐานะร่ำรวยเสมอกับสันมาให้อ่ะแต่สันกลับไปวักใส่เขาแล้วดูสิเขาเตลิดกลับไปแล้วเห็นไหม
สันไม่ได้วากแต่ที่สันพูดสันหมายถึงว่าเจนอย่าทำอย่างนั้นอีกอะมันเหมือนทำร้ายจิตใจสันน่ะ
ก็เจนไม่ได้เจตนาก็ขอโทษอีกทีก็ได้
เดี๋ยวที่เจน
ไม่ต้องมาพูดแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกทำคุณบูชาโทษนี่เจนโกรธนะด้วยไม่ต้องมาพูดกันอีกเลย500 ชาติเนี่ย
เจน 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 อะไรอ่ะ ทำร้ายจิตใจฉันแล้วยังมาโกรธฉันอีกอ่ะมีสิทธิ์อะไรอ่ะฮะเจน โอ๊ย เจนนี่อะไรอ่ะทำร้ายจิตใจฉันยังทำร้ายร่างกายฉันอีกเหรอ โถ่ เดี๋ยวบอกให้แม่ไปขอเลยนี่
บ้าเอ้ย คนนี้สิ ดีกว่ากันตั้งเยอะ
Work in gold down in a big fashion today. Look here, gold itself sinking 6 2/3%. Looks like ESPN Wednesday Night Baseball back in Phoenix, top of the ninth inning, 2 outs, 1 on, and a man who spent the entire 3 games
บ้านที่โน่น ไม่รู้นะปรางให้ใครอยู่ไปแล้วหรือยัง อยากกลับไปนอนบ้านที่เคยอยู่
เจนขึ้นมาสิครับ
ไม่ขึ้น
โอ้ยสันขอโทษก็ได้เจนเมื่อวานสันตะโกนใส่เจนอะแต่เจนขึ้นมาเหอะเดี๋ยวสันไปส่ง นะ
ขึ้นก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเข้าไปส่งถึงตึกเรียนหรอกนะ อยู่เนี่ยสันก็หาว่าเจนเสนอหน้าเป็นแม่สื่อ อยู่มหาลัยเดี๋ยวพี่ดวงก็หาว่าเจนเป็นมารหัวใจอีก
โอ้ยเอางั้นสันไม่โวยเจนแล้วรับรองนะสันไม่โวยเจนอีกแล้วอ่ะจะให้สันเป็นแฟนในดวง ก็ได้อ่ะแต่ถ้าให้สันรักนะสันขอรักเจนคนเดียวนะ
ก็ได้
นี่
อ่ะ อะไรอ่ะ
ดีกัน นะนะ นะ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  ดีกัน
อ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อีกเจ้า อ่ะ
เนี่ยจากตรงนี้แหละนะเดี๋ยวเจนเดินลงไปเอง
ไม่เอาเดี๋ยวสันจะส่งเจนที่เดิมแล้วกันนะ
โอ้ยไม่ต้องอ่ะเอ๊ะพูดไม่เข้าใจหรือไงขี้เกียจโดนพวกพี่ดวงเนี่ยมากัดอีกยิ่งชอบแอบซุ่มตามตึกคอยดูอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่เห็นจะยากเลยเจนก็กัดต่อไปบ้างสิ
ฮะอย่าท้านะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจนโดนโจมตีบ่อยๆหนักมากเข้าเนี่ยจะแกล้งยอมรับซะเลยนี่ว่าสันเป็นแฟนอ่ะเอาให้ยายคนที่ชอบคิดอุตรินู่นนี่อกแตกตายไปเลย
จริงเหรอนี่ปกติเนี่ยเจนเป็นคนพูดจริงทำจริงใช่ไหม ทำเลยนะนะทำเลย
นี่เจน เธอทำแบบนี้หมายความว่าไงฮะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นแฟนเขาแต่เธอนั่งรถหนาวเขาทุกวันเลยอะ
<coughs> จะให้เจนตอบตรงๆไหมล่ะคะพี่ดวง
ใช่
ก็ได้ค่ะ <coughs> สัญญาเนี่ยเขารักเจนเขาก็เลยตามเจน โอ้ยสะใจจริงๆดีชอบมาหาว่าเราเป็นแฟนกับอิตาบ้านั่นอยู่ได้อะต้องเจอซะบ้างชาติหน้าสิ
แล้วนี่ฝึกงานวันแรกไม่ใช่เหรอเจน
อืมใช่เดี๋ยวไปแล้วล่ะ
นี่ฝึกงานเอาเกรดอย่างเดียวนะจ๊ะ อย่าไปเอานายแบบหล่อๆเหน็บเอวกลับบ้านนี่ล่ะ
ยากไม่มีทางหรอก เพราะว่ายังไงก็สู้หนึ่งเดียวในดวงใจของฉันไม่ได้หรอก
ใครอะทำไมฉันไม่รู้ล่ะ
อืม <laughs> ฉันยังไม่รู้จักเขาเหมือนกันน่ะเธอไปแล้วนะ
โอ้ย
อุ้ยพี่อาร์ตนี่ หนังโฆษณาเรื่องนี้ใครเป็น main character คะเนี่ย
บุ๊กธนกิจครับ
อ้าว มาแล้วเหรอบุ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี เจน
ค่ะ
มาคอยนานยังเนี่ยมาตั้งเมื่อไหร่
นี่ค่ะ
มารู้จักกันมาก่อนนี่ นั่ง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  บุ๊กธนกิจพระเอกโฆษณาชิ้นนี้ของเรา
อืมอ๋อ
ถึงหน้าตาจะเป็นฝรั่งแต่ว่าไทยทั้งแท่ง เอเจนซี่หมูหวานส่งมาให้ แล้วก็นี่พี่เจนจิรา นิสิตปีสุดท้ายรุ่นน้องพี่เอง
สวัสดีครับ
อุ้ย ไหว้พระเถอะ
ฮะไหว้พระเหรอ พูดอย่างคนแก่ฉันนะเจน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะออกกองกันนะ หน้าที่ของเธอคือประสานงานทั่วไป ไม่ต้องทำหน้างงหรอก General Base นั่นแหละนะ
ค่ะ
แล้วก็ เฮ้ยหนุ่มหนุ่ม จ้องหน้าพี่เขาอยู่นะเดี๋ยวหน้าพี่เขาก็จืดหรอกมีอะไรจะพูดหรือเปล่าไม่ได้เป็นใบ้นะ
เปล่าครับ พูดได้ตั้งแต่กำเนิดแล้วครับ
พูดได้ก็ดี
พี่ผมกำลังคิดว่า หลังเสร็จงานถ่ายทำเนี่ยขอไปส่งพี่เจนที่บ้านนะครับ
โอ้ว้าวนี่ พอให้พูดก็ได้เรื่องเลยนะเคลียร์กันเองก็แล้วกันนะ โอเคเคลียร์กันเร็วๆแล้วกันแล้วก็ตามพี่มา
โทร ไม่โทร ไม่โทร นี่เจนนะยี่เจนทำไมเธอถึงไม่เชียร์ให้เขาโทรมาหาพี่บ้าง
ไปไป รีบไปรีบไปช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไปไปไป ดีมากดีมากดีมาก อ่าฮะ โอเค เราอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ นี่เจ๊ได้
คะ
เอาน้ำให้น้องบุ๊กทานหน่อยนะวันนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะมา
ได้ค่ะได้ ได้ อ่ะ
ขอบคุณครับ พี่เจนครับผมว่าพี่เจนดื่มดีกว่านะครับพี่เจนเหนื่อยกว่าผมแน่เลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกทานไปเถอะอะ
ขอบคุณครับ
นี่เจนเอ้ย
คะ
เอาหินก้อนนี้นะย้ายไปตรงที่น้องบุ๊กเขาจะกระโดดให้พี่หน่อยนะ
อ๋อ
เลื่อนหินก้อนนี้ไป
พี่เจนเดี๋ยวผมช่วยดีกว่าครับ
ไม่ต้อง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 อยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวเหงื่อออกก็จะไม่หล่อรู้ป่ะ นี่หินโฟมนะไม่ใช่หินจริง เด็ก3 ขวบก็ยกไหวอ้าวเจนเอาไปไว้ตรงไหนพี่หน่อยเร็ว
ตรงนี้เหรอคะ
ครับ
โอ้ย ตรงนี้เหรอคะ
อ่าฮะ โอเคพร้อมนะ พร้อมยังบุ๊กพร้อมยังครับ พร้อมพร้อมพร้อม
เจน
อ้าวสัน
แม่สวัสดีครับ
<laughs> ดีจ้าเจนยังไม่กลับเลยลูกเขาไปฝึกงานที่กองถ่ายหนังโฆษณาน่ะ
ครับ อ๋อ <laughs> เอ๊ะผมว่าเจนน่าจะเป็นนางแบบขายสินค้าซะเองเลยนะครับแม่ไม่ต้องไปทำให้มันเหนื่อย
<laughs> ก็เห็นพี่อาร์ตอะไรของเขานั่นก็ชวนอยู่เหมือนกันนะแต่เจนเขาบอกว่าเขาอยากจะฝึกงานเพื่อเอาเกรดอย่างเดียวนะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ย เจนมาแล้วมั้งครับคุณแม่
คงไม่ใช่มั้ง ถ้าหากว่าเป็นเจนจะกดออดทำไมล่ะ
อ๋อ
สัน
อ้าวหนูดวง
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าเจนก็ไปฝึกงานยังไม่กลับเลยลูก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวดวงอยู่คุยกับสันไปพลางๆก่อนก็ได้ค่ะ
เอางั้นเหรอจ๊ะงั้นก็ตามสบายนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปหาน้ำกับขนมมาให้ทาน
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ตามสบายลูก
สัน เราไปหาที่เงียบๆแถวนู้นน่ะนั่งคุยกันดีไหม นะ มานี่สิ
เอ๊ะพรุ่งนี้อย่าลืมนะ7 โมงเช้านะมาตรงเวลาด้วยนะครับ
ครับพี่อาร์ต
<laughs> ครับพี่อาร์ต แล้วก็ขับรถขับร้ายมันดีๆนะอย่าเที่ยวไปสวิสวัสโชว์คนนู้นคนนี้โคมคามนะหมดอนาคตนะจะบอกให้แล้วไปส่งพี่เจงให้ถึงบ้านนะห้ามเลี้ยวออกนอกเส้นทางเป็นขาดเข้าใจ
ครับผมพี่อาร์ต
ครับพี่อาร์ตครับพี่อาร์ตตกลงมันจะเชื่อพี่สักอย่างไหมวะเนี่ยชักเสียวๆเว้ยเฮ้ยขอบใจมากนะเจนพรุ่งนี้เจอกัน